พ่อจ๋า อุ้ย พ่อไม่ได้ฟังหนูอ่ะ
ก็ไม่ได้ฟังพ่อตั้งใจตกปลา
ก็ได้ค่ะคุณแม่
เดี๋ยวค่อยพ่อตกปลาเสร็จหนูค่อยบอกพ่อก็ได้
พ่อจ๋าพ่อจ๋า ดูให้ไกลหน่อย
<laughs>
ยังไม่ได้ไก่อ่ะ เนาะแม่พ่อยังไม่ได้ไก่เนาะ พ่อจ๋า พ่อจ๋าพ่อจ๋า พ่อหนูมีอะไรจะบอกพ่อพ่อจ๋า พ่อ
โอ้ยอย่าเรียกอย่าเรียกแก้ม
หยุด เฮ้ย พ่อก็ต้องสไลเดอร์ไปก่อนที่จะ
อย่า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 
แม่จะอยู่กับพ่อตลอด ที่นี่อยู่ที่เราแอปเปิลแอฟริกาแอฟริกา โอ้ จะถึงเรื่อยๆแล้วไปจะถึงเรื่อยๆก็เราจะคุยข้าวที่ไปตอนปลาตอนมืด จะก็มืดไม่ได้นะ มืดแล้วด้วย แม่จะมืดหรือยังอะฮะ
ดูว่ามันมืดหรือยัง
ไม่ต้อง โยนให้ไกลอีกจะได้ปลา ให้คุณยา ว้าว
เห็นเห็น
ว้าว ว้าวว้าว
อ้าวแล้วทำไมมันไม่กัดล่ะพ่อ
พ่อจ๋าโยนให้ไกลอีก
แก้มปลามันหายหมดแล้วหนูเน่ะ
ใช่ มันจะหายหมดเพื่อปลาเหลือบจะเริ่มเพิ่มไปนอนที่อื่น
ถ้าปลามันรู้เรื่องมันรู้แล้วแหละนี่น่ะพ่อไม่ได้ปลาหรอกถ้าหนูเสียงดังอ่ะ
ก็ได้ขอร้องแหละ สเตอร์สับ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 
อืม
พ่อนั้นเขาให้กินงำงำงำ ไม่เอาอ่ะ เฮ้ย
เงียบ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 
เจ็บเจ็บ
หนูไปกระโดด หนูกระโดดแล้วมันก็เจ็บที่หินมันอยู่ข้างล่าง
นี่ก็ไม่ใช่ ไข่ปลาตุก บ้าครับ บัวด้วย มันนั่นน่ะ มันไม่ใช่บัวนี่ ใช่เอาก้อนหินยิงค่ะ มาก็ได้ที่ ก้อนหินลูกใหญ่อันนี้ที่ใหญ่กว่าที่จะลองได้ ใช่ นี่ค่ะ เฮ้ย เฮ้ยเห็นแล้ว เห็นแล้วพอได้แล้วอ่ะ
เงียบเงียบ